สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมที
บาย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 ด้วยบายบายเออบายบาย น้องเพชรน้องพลอยมาซ้อมโชว์นะคะ ไม่ลงไม่ลงไปหาอาร์ตไปหาอาร์ต <laughs> อ่ะแต่มือแต่มือจับมือหน่อยค่ะ ไม่เอาไม่เอา กลับไปหาอาร์ต
มือหน่อยค่ะ
<laughs>
จับมือหน่อย จับมือหน่อยค่ะ จับมือศิลปินหน่อย
หรือ ไปจับพ่อจ๋า
จับมือหน่อย จ้าจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ศิลปินจุ๊บแก้ม เอาจับอีกจับอีกจับอีก
ศิลปินยังไงจะเข้าหอมเก็บ
จับอีกจับอีกจับอีก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บยัง จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เก้าข้างไหน
ทุกท่านสามารถเข้ากลุ่มชมไลฟ์สดวันปิดฤดูกาลนะครับ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเกิดผมด้วยนะฮะช่วงกลางวันนี้ทำบุญตักบาตรแล้วก็บายศรีสู่ขวัญนะครับ แต่ช่วงกลางคืนก็แสดงเต็มรูปแบบเต็มวงเต็มโชว์ แบบใจเกินร้อยล้วนๆไม่มีศิลปินรับเชิญครับ แล้วก็มีนักศิลปินเก่าที่จะกลับเข้ามาปีที่9นะครับ ก็จะมาเปิดตัววันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ มีโชว์ใหม่ด้วยแล้วก็ production เวทีแสงสีเสียงนะครับ พิเศษเฉพาะวันปิดวงวันพรุ่งนี้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับ
อยากนำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตเหมือนมีอยากนำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
อ๋อจับมือเหรอเอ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 อ